จักรวาลคืออาณาเขตอันกว้างใหญ่ที่ครอบคลุมทุกสิ่งที่อยู่เหนือโลกของเรา ตั้งแต่กาแล็กซี ดวงดาว ไปจนถึงหลุมดำและปรากฏการณ์น่าพิศวงนับไม่ถ้วน แม้เทคโนโลยีของมนุษย์จะก้าวหน้าไปไกล แต่เรายังคงสำรวจได้เพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของจักรวาลเท่านั้น ท่ามกลางความลึกลับเหล่านี้ มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักดาราศาสตร์ทั่วโลกต้องตะลึง นั่นคือช่องว่างโบโอทิส หรือที่รู้จักกันในนาม The Great Nothing พื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลที่แทบไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่ในคลิปนี้เราจะสำรวจดินแดนรกร้างแห่งจักรวาลที่ยังคงท้าทายความเข้าใจของมนุษยชาติจนถึงปัจจุบัน สมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย แต่กลับใช้พลังงานมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน แสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา การดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega ทรี Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียม ที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณ ศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity dot asia slash abdul story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ระหว่างที่นักดาราศาสตร์นำโดย Robert Kirshner จากศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์ฮาร์วาร์ดสมิธโซเนียนกำลังสำรวจกาแล็กซีอันห่างไกล พวกเขาค้นพบการขาดหายไปอย่างไม่คาดคิด นั่นคือช่องว่างขนาดใหญ่ภายในกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ หรือโบอิติส ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ เจ็ดร้อย ล้านปีแสง การค้นพบนี้เกิดขึ้นขณะทีมกำลังใช้กล้องโทรทัศน์เพื่อทำแผนที่โครงสร้างจักรวาล และพบว่าพื้นที่นี้แทบไม่มีกาแล็กซีปรากฏให้เห็น ซึ่งขัดแย้งกับแบบจำลองการก่อตัวของโครงสร้างเอกภพที่เชื่อว่าสสารควรกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ ช่องว่างโบโอทิสจึงกลายเป็นโครงสร้างช่องว่างแรกที่ถูกค้นพบและมีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด การศึกษาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ยืนยันขนาดและลักษณะของมัน โดยทีมวิจัยเรียกมันว่าความว่างเปล่าอันยิ่งใหญ่ The Great Nothing เนื่องจากเป็นพื้นที่ขนาดมหึมาที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางราว สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยสามสิบ ล้านปีแสง ในจักรวาลปกติพื้นที่ขนาดนี้ควรเต็มไปด้วยกาแล็กซีหลายพันแห่ง ตามการประมาณการของ NASA ควรมีกาแล็กซีอย่างน้อย หนึ่งแห่งในทุกๆ สิบ ล้านปีแสง ดังนั้นจึงควรพบกาแล็กซีราว สองพัน แห่งในช่องว่างนี้ ทว่าความจริงกลับพบเพียงประมาณ หกสิบ แห่ง ซึ่งกระจายตัวอย่างเบาบางในรูปแบบคล้ายท่อที่พาดผ่านช่องว่าง ทำให้ความหนาแน่นของสสารลดลงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับพื้นที่เฉลี่ย ในเวลาต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบช่องว่างอื่นๆอีกมากมาย เช่นช่องว่างอิริดานัส และช่องว่าง เค บี ซี ซึ่งใหญ่กว่าถึง หนึ่งจุดแปด พันล้านปีแสงตามการศึกษาล่าสุด นักวิจัยสันนิษฐานว่าช่องว่างเหล่านี้อาจเป็นต้นเหตุของจุดมืดที่สุดในจักรวาลที่แสงแทบไม่อาจเดินทางผ่านได้อย่างสมบูรณ์ การค้นพบเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจว่าเอกภพไม่ได้กระจายกาแล็กซีแบบสุ่ม แต่มีรูปแบบเป็น Cosmic Web นี่คือเครือข่ายสามมิติอันซับซ้อนประกอบด้วยกาแล็กซี กลุ่มกาแล็กซี และสสารมืด ที่เชื่อมโยงกันในรูปแบบเส้นใยยาวนับพันล้านปีแสง พื้นที่ระหว่างโครงสร้างเหล่านี้คือช่องว่างขนาดใหญ่ที่แทบไม่มีสสาร ทำให้เกิดภาพของจักรวาลที่เหมือนใยแมงมุมยักษ์ โครงสร้างใยจักรวาลนี้ครอบคลุมเอกภพทั้งหมดที่สังเกตได้ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว เก้าสิบสาม พันล้านปีแสง และเกิดจากการกระจายตัวของสสารที่ไม่สม่ำเสมอตั้งแต่ยุคแรกหลังบิ๊กแบง โดยได้รับอิทธิพลจากความผันผวนเชิงควอนตัมที่ทำให้บางบริเวณหนาแน่นกว่าที่อื่น ช่องว่างโบโอทิสโดดเด่นด้วยความว่างเปล่าที่เหนือกว่าช่องว่างอื่นๆในเอกภพ มันมีกาแล็กซีกระจายอยู่เพียงประมาณ หกสิบ แห่งในพื้นที่เส้นผ่านศูนย์กลาง สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยสามสิบ ล้านปีแสง ซึ่งน้อยกว่าที่คาดการไว้มาก นักดาราศาสตร์ให้ความสนใจอย่างมากต่อปรากฏการณ์นี้ เพราะมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากโครงสร้างจักรวาลโดยทั่วไป เปรียบเสมือนการค้นพบพื้นที่เงียบสงบผิดปกติท่ามกลางมหานครที่คึกคัก การขาดหายไปของสสารในพื้นที่นี้ทำให้เกิดคำถามว่าเหตุใดจักรวาลจึงมีส่วนที่ว่างเปล่าขนาดนี้ และมันส่งผลต่อความเข้าใจวิวัฒนาการของเอกภพอย่างไร ทฤษฎีหลักจากการศึกษาของฮาร์วาร์ดในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เสนอว่าช่องว่างนี้เกิดจากการรวมตัวของช่องว่างขนาดเล็กหลายแห่ง คล้ายกับฟองสบู่ที่ผสานกัน สสารภายในถูกแรงโน้มถ่วงจากบริเวณรอบข้างดึงดูดออกไป ทำให้ตรงกลางว่างเปล่า นอกจากนี้แรงโน้มถ่วงและพลังงานมืดยังมีบทบาทสำคัญในการขยายช่องว่างเหล่านี้ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาเศษเสี้ยววินาทีหลังการระเบิดใหญ่ บางบริเวณมีสสารหนาแน่นกว่าจึงดึงดูดสสารจากบริเวณเบาบางรอบข้าง เมื่อเวลาผ่านไปพลังงานมืดที่เร่งการขยายตัวของจักรวาลทำให้ช่องว่างขยายใหญ่ขึ้น ส่งผลให้เกิดกลุ่มช่องว่างขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าซูเปอร์วอยอย่างช่องว่างโบโอทิส อย่างไรก็ตามการกำเนิดและลักษณะเฉพาะของช่องว่างโบโอทิสยังคงเป็นหัวข้อวิจัยที่ดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่องเพื่อสำรวจกาแล็กซีโดดเดี่ยวภายในและศึกษาอิทธิพลของพลังงานมืดให้ละเอียดยิ่งขึ้น นักวิจัยค้นพบก๊าซและฝุ่นละอองเบาบางในช่องว่างเหล่านี้ ซึ่งอาจเป็นซากของการก่อตัวจักรวาลยุคแรก ทฤษฎีทางเลือกบางอย่างเสนอว่าช่องว่างอาจเกิดจากปรากฏการณ์เช่นจักรวาลฟองสบู่ Bubble Universe ในทฤษฎีพหุภพหรือ Multiverse หรือแม้แต่การมีอยู่ของสสารลบ Exotic Matter ที่ผลักสสารปกติออกไป แต่ทฤษฎีเหล่านี้ยังขาดหลักฐานที่ชัดเจน ภายในช่องว่างอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้มีการค้นพบกาแล็กซีเพียงประมาณ หกสิบ แห่ง ซึ่งกระจายตัวห่างกันในระยะทางมหาศาล ทำให้การสังเกตการเป็นเรื่องยากลำบาก แต่ในจำนวนนี้มีกาแล็กซีทรงเกลียวแห่งหนึ่งที่องค์การอวกาศยุโรปอธิบายว่าเป็นกาแล็กซีที่โดดเดี่ยวที่สุด เนื่องจากมันติดอยู่ในช่องว่างโบโอทิส โดยไม่มีกาแล็กซีอื่นในรัศมี หนึ่งร้อย ล้านปีแสงทุกทิศทาง กาแล็กซีนี้มีรหัสทางวิชาการว่า เอ็ม ซี จี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า และถูกถ่ายภาพโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลในปี สองพันสิบห้า กาแล็กซีผู้โดดเดี่ยวแห่งนี้มีลักษณะเป็นกาแล็กซีทรงเกลียวที่สมบูรณ์แบบ ด้วยแขนเกลียวชัดเจนและแกนกลางสว่างไสว ประกอบด้วยดาวฤกษ์หลายพันล้านดวง มันมีขนาดใกล้เคียงกับกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางราว หนึ่งแสน ปีแสง การที่มันพัฒนาในสภาพแวดล้อมที่ขาดปฏิสัมพันธ์กับกาแล็กซีอื่นอย่างสิ้นเชิงทำให้มันอาจเป็นตัวอย่างบริสุทธิ์ของการก่อตัวกาแล็กซีจากก๊าซระหว่างกาแล็กซีดึกดำบรรพ์โดยไม่ผ่านกระบวนการรวมตัวหรือการชนกัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้กาแล็กซีในพื้นที่หนาแน่นมีรูปร่างซับซ้อนและบิดเบี้ยว การขาดเพื่อนบ้านทำให้ เอ็ม จี ซี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า รักษารูปร่างเกลียวที่สมมาตรไว้ได้ดี ซึ่งหาได้ยากมากในจักรวาล นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่า เอ็ม ซี จี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า อาจเกิดจากก๊าซโดดเดี่ยวภายในช่องว่างที่วิวัฒนาการกลายเป็นกาแล็กซีโดยตรง หรืออาจก่อตัวจากพื้นที่อื่น แล้วถูกแรงโน้มถ่วงในอดีตนับพันล้านปี ดึงเข้าไปในช่องว่าง แม้จะมีการศึกษามาอย่างยาวนาน การก่อตัวของมันยังคงเป็นปริศนา แต่จากการศึกษาพบว่ามันมีอัตราการก่อตัวดาวต่ำกว่าปกติ เนื่องจากขาดก๊าซจากกาแล็กซีใกล้เคียง กาแล็กซีโดดเดี่ยวเช่นนี้ช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจการวิวัฒนาการของกาแล็กซีในสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง และอาจเป็นเบาะแสเกี่ยวกับกาแล็กซีแรกๆในจักรวาลยุคต้น จากการศึกษาล่าสุดโดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บได้ให้หลักฐานสำคัญที่ชี้ว่าจักรวาลไม่ได้มีความสม่ำเสมอกันทั้งระบบอย่างที่แบบจำลองมาตรฐานคาดการไว้ การค้นพบช่องว่างขนาดใหญ่อย่างโบโอทิสอาจช่วยไขปริศนาดาราศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เช่นความขัดแย้งระหว่างอัตราการขยายตัวของจักรวาลที่วัดได้จากวิธีต่างๆ ปัญหานี้เป็นที่รู้จักในชื่อความตึงเครียดของฮับเบิลหรือ Hubble Tension มันคือค่าความเร็วในการขยายตัวของเอกภพหรือค่าคงที่ฮับเบิลหรือ Hubble Constant ที่วัดจากกาแล็กซีใกล้ๆเราให้ค่าที่สูงกว่าการวัดรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของเอกภพ ความไม่สอดคล้องกันของข้อมูลนี้อาจต้องใช้ฟิสิกส์ใหม่ๆหรือการปรับแบบจำลองจักรวาลมาอธิบาย ทฤษฎีหลายอย่างถูกเสนอเพื่ออธิบายเรื่องนี้ หนึ่งในนั้นคือสมมติฐานที่ว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกอาจอยู่ภายในช่องว่างขนาดยักษ์ ทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้นในบริเวณนี้เมื่อเทียบกับพื้นที่เฉลี่ย งานวิจัยล่าสุดโดย Dr. Indranil Banik สนับสนุนแนวคิดนี้ โดยตั้งสมมติฐานว่าช่องว่างนี้อาจมีรัศมีประมาณ หนึ่งพัน ล้านปีแสง และมีความหนาแน่นของสสารต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของจักรวาลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การวิเคราะห์นี้ใช้ข้อมูลคลื่นเสียงจากยุคแรกของจักรวาล หรือเสียงแห่ง Big Bang ที่ฝังอยู่ใน ซี เอ็ม บี และการกระจายของกาแล็กซี เพื่อยืนยันการมีอยู่ของช่องว่างขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมทางช้างเผือก แต่การพิสูจน์ยังต้องเปรียบเทียบกับทฤษฎีอื่นๆ โดยมีช่องว่างโบโอทิสเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สังเกตเห็นได้จริง นักวิทยาศาสตร์เห็นว่าช่องว่างขนาดมหึมาอย่างโบโอทิสอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเกี่ยวกับการแก้ไขความไม่สอดคล้องระหว่างค่าการขยายตัวจากจักรวาลใกล้และไกล ในปัจจุบันช่องว่างโบโอทิสยังคงเป็นความท้าทายสำหรับแบบจำลองจักรวาลมาตรฐานและในอนาคต การสำรวจเหล่านี้อาจนำไปสู่การค้นพบฟิสิกส์ใหม่ที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อเอกภพไปตลอดกาล